สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปกันสำหรับเดือนมีนาคมนี้จะมีการย้ายของดาวสองดวง คือดาวเสาร์และดาวมฤตยูน้าหมอจะพูดถึงดาวเสาร์ย้ายอยู่ในภาพรวมของเดือนมีนาคม ส่วนดาวมฤตยูจะทำขึ้นมาอีกคลิปหนึ่งเพราะจะมีเรื่องอธิบายเยอะหน่อย เพราะว่าการย้ายของดาวมฤตยูจะอยู่นานถึง7ปี การดูดวงเนี่ยเป็นแบบภาพรวมไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้ตรงกับบางคนหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะยังมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของแต่ละคนอีก ที่น้าหมอแนะนำให้ไปดูดวงกันนะเพราะว่าเวลาดาวใหญ่ๆย้ายเนี่ย จะมีผลกระทบทั้งด้านดีและด้านไม่ดี จะได้ตั้งรับกันทัน จะได้ใช้ชีวิตกันไม่ประมาท งั้นเรามาดูดวงของชาวราศีธนูกันประจำเดือนมีนาคมนะ อันนี้มาพูดถึงดาวเสาร์ก่อนเลย เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นเรื่องของ เกี่ยวเรื่องของกระดุมพระเรื่องการเงิน การเงินคุณน่ะพูดง่ายเลยตั้งแต่เสาร์ย้ายตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยไปอยู่ที่สหัชชะ หมายความว่า คุณน่ะ จะต้องเสียเงินแบบการท่องเที่ยวไปการสังสรรค์เฮฮา ไปกับงานบันเทิง ไปกับเพื่อนไปเที่ยวไหนกับเพื่อนเที่ยวกับเพื่อนต่างจังหวัดนี่ไม่ได้มีการไปต่างประเทศอีกไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ประมาณเหมือนกับ หรือจะไปช่วยเหลือสังคมอะไรของคุณประมาณนี้มันก็จะมีเนี่ยมันไปเสียตรงเนี้ย คือนี่คือพูดเลยนะ ว่า2 ปีครึ่งอะ ช่วง2 ปีครึ่งมีเกณฑ์เสียเงินแน่ๆเลย ดีไม่ดีเพื่อนยืมตังค์อีกเอาคิดง่ายๆเลยถ้าเพื่อนคุณยืมเงินสมมติยืมคุณคนนะ10,000คุณน่ะ คิดใจเพื่อนคุณยืมปะ น้าหมอคิดว่าให้ยืมคำตอบเพราะอะไรวะ พระเสาร์ดาวเสาร์กับดาวราหูก็เป็นเพื่อนคู่มิตร คุณให้เขายืมจริงแต่เวลากระทวงคุณน่ะเพื่อนคุณจะไม่คืนคุณนี่ดิจะคืนหรือเปล่าถ้ามันไม่น่าจริงๆนะ น้าหมอมองว่าถ้าคุณสะดวกจริงๆถ้าคุณตัดใจให้เขาได้เลยแบบประมาณเอาไป 5,000 ได้ไหม ให้เขาไปเลยโดยเราไม่ต้องเอาคืนเนี่ยดูให้มันเลย 5,000 ไม่ต้องคืนอย่างเงี้ย จะสบายใจกว่าไหม ลุงหรือว่าจะไม่เสียเพื่อนด้วย เพราะเดี๋ยวเวลาทวงคืนทวงยาก มองทีไรก็จะเสียเพื่อนกันทุกทีเพราะไอ้การยืมเงินเนี่ยเรื่องกุดุมพระคุณก็ ควบกันไปเนี่ย2 ปีครึ่งคุณก็ ไปต้องไประวังกัน อันนี้เรื่องของการงานมั่ง การงานคือ การงานคุณก็จะมีการเดินทางติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณนะอาจจะติดต่อการเดินทางก็สมัยนี้มันยุคสมัยใหม่เนาะมันก็ทางอีเมลบ้างทางไลน์บ้างทางโทรศัพท์บ้างก็คือเป็นการติดต่อ การสื่อสารอะไรก็ว่ากันไปไม่ต้องเดินทางก็ได้ คือเนี่ยเราผ่านพวกไลน์ผ่านอีเมล ที่ยุคสมัยใหม่นะ ทีนี้ เดี๋ยววันที่ 11 เนี่ย ดาวพุธคุณอาจจะย้ายไปอยู่ที่เรือนพันธุ หมายความว่าคุณกับคู่ครองคุณก็อาจจะต้องทำงานอยู่กับบ้านคงไม่ได้ไปไหนหรอกคิดว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร อยู่วันสัก10เดือนหนึ่งอะ เดี๋ยวพอวันที่ 15 เนี่ย ดาวที่คุณย้ายอะสุภะ ย้ายเรือนพันธุ หมายความว่า น่าจะมีแบบ ดาว เขาเรียกนะ น่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยมเยียนคุณที่บ้าน แล้วก็บ้านคุณน่ะช่วงนั้นน่ะในระยะยาวเวลา1เดือนเนี่ยน่าจะมีความสุข อยู่กับครอบครัว มีความสุขกัน มีเขาเรียกนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร มีเด็กๆ มีอะไรอยู่ครอบพร้อมหมด ครอบครัวก็มีความสุขกันแหละ เดี๋ยวพอ วันที่ 15 เนี่ย ดาวศุกร์เนี่ย 15 ดาวศุกร์จะย้ายไปอยู่ที่เรือนปุตตะ ก็หมายความว่า คุณน่ะอาจจะติดขัดปัญหาอะไรเกี่ยวกับพวกบริวารบ้างหรือลูกตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคมีอาจจะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจหรือความคิดเห็นต่างกันก็ได้ ค่อยๆคุณแก้ไขปัญหาได้ และอย่างคุณอาจจะมีโชคลาภกับบริวารบุตร คุณอาจโชคลาภคุณเอง หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์เดิน ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรกันก็ได้กับ ลูกหลานบริวารคุณน่ะ ประมาณเนี้ย แล้วพอวันที่ 12 มีนาคมเนี่ย ดาวเจ้าเรือน ปุตตะคุณน่ะย้ายมาอยู่ที่เรือน ปัตตนิ ปุตตะปัตตนิเนี่ยก็หมายความว่าอาจจะมี เข้ามีเหมือนกับโปรเจกต์หรืองานอะไรอ่ะ เข้า มาทำกับคู่ครอง ของคุณหรือเรื่องลูกคือมีคุยเกี่ยวกับเรื่อง ลูกก็ได้ลูกหลานเกี่ยวกับ คุยกับคู่ครองคุณเกี่ยวกับเรื่องลูกบริวารคุณแต่ทีนี้ปัญหามันน่าจะมีเกิดขึ้นเพราะว่าดาวอังคารกับพุธเป็นคู่ขัดแย้งมันอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน มันอาจจะขัดกันอยู่ อันนี้อาจจะเป็นคนพูดตรงคนหนึ่งอีกคนพูดเป็นคนแบบ ตรงเกินไปอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเอ้ยทำไมพูดอย่างนี้อาจจะไม่สบายใจได้แล้วก็ หรือมีเอกสารหรือที่เกี่ยวกับลูกหลานอะไรประมาณนี้หรือบริวารเนี้ยมันต้องทำให้ถูกต้องต้องอาจจะติดขัด เวลาไปทำธุระอะไรกัน แต่คุณเองก็ต้องระวังอ่ะเพราะว่าพุธกับเสาร์อ่ะเอ้ยโทษนะคะดาวพุธกับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นคู่ขัดแย้งเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไข เพราะดาวอังคารจะอยู่ในเรือนพุธในประมาณ45วันช่วง45วันนี้ก็รู้แล้วก็พยายามใจเย็นๆ ค่อยๆคุยกันหารือกันอะไรประมาณนี้ จะไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ก็ดูเรื่องของ และมีอีกอันนึงเดี๋ยววันที่ 13 มีนาเนี่ย ดาวเกตเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่เรือนกัมมะคุณนะ2 เดือนเนี้ยตั้งแต่ 13 มีนาคมไปเป็นระยะเวลา2 เดือนนะหมอมองว่าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าขายอสังหาริมทรัพย์อะคุณน่าจะมีเกณฑ์ขายได้ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเกี่ยวกับเรื่อง ที่ดินเรื่องบ้านก็สำเร็จนะ ในระยะเวลา2 เดือนเนี้ย อันนี้เรื่องงานก็จบไปนะคะ ทีนี้เรื่องของความรักมั่ง ความรักเนี่ยคนดูแล้วว่าคนที่มีคู่ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะส่วนใหญ่ก็คือมีความสุขดี ในครอบครัวตัวเอง ลูกหลานพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่น่ามีปัญหาอะไรแหละ ไม่ติดขัดอะไร ส่วนคนไม่มีคู่เนี่ย ใจเย็นก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องรีบมีพักลบไปก่อน อยู่โสดก่อน อยู่ใช้ชีวิตโสดไปก่อน แต่คนที่หาคู่ผ่านแอปเนี่ยต้องระวังนะ ระวังพวกสแกมเมอร์ พวกมันจะมีทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติเนี่ย คุณก็ต้องระวังให้ดีๆ เพราะว่าเขาจะมีวิธีหลอกเงิน และหลอกคนคุณลงทุนนะคุณต้องพิจารณากันดีๆนะกัน ที่ใครหาคู่ผ่านแอปนะ ก็เตือนได้แค่นี้ เพราะว่าน้าก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์กับพวกหนูด้วย อันนี้เรื่องความรักเนี่ยมันก็ ห้ามกันไม่ได้อยู่แล้ว ทุกคนก็คงอยากมีความรัก แต่จะมีขอแนะนำอย่างว่า คือคุยก็คุย คุยกันคือมีระยะห่างให้ชัดเจนหน่อยว่า ตอนนี้เราคุยกับเพื่อนนะ แล้วพอถ้ายังไงจะพัฒนากันไปเป็นแฟนหรือจะแต่งงานไปเป็นคู่ชีวิตยังไงอ่ะ ก็ถ้าจะเลือกเป็นคู่ชีวิตเนี่ย คือ ต้องเลือกให้ดีนะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของครอบครัวเขาครอบครัวเราเนี่ย แล้วก็ ถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ย เรื่องศาสนาไม่มีข้อจำกัดอะไรไหม ไลฟ์สไตล์ นิสัยของคนสองคนอีกว่าจะไปด้วยกันได้ไหม อย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบ ไหว้พระสวดมนต์ หรือว่า ชอบไปสถานที่แบบเงียบๆ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นพวก สายปาร์ตี้ เราว่ามองคือมองณเนี้ย ไปกันไม่ได้หรอก แต่ถ้าคุณคิดว่าไปกันได้นะ คือตอนเป็นแฟนน่ะ ก็นิสัยเนี่ยอาจจะเลิกหยุดได้ หยุดปาร์ตี้ได้ แต่พอแต่งงานไปแล้วอ่ะ กลับไปทำนิสัยเหมือนเดิม คือ ต้องไปปาร์ตี้หน่อย เพราะทุกคนเคยอ่ะนะหมอมองว่ามันก็ยาก เพราะยังไงมะ เดี๋ยวพอดาวเดิน จังหวะเดินดีมันก็มีปัญหา จังหวะเดินไม่ดีเนี่ย เอาละ ได้ทะเลาะกันแน่เลย ถ้ายังไงอ่ะ แบบโบราณที่เขาเคยพูดว่าถ้าจะหาคู่ชีวิตอะ ถ้าหาคู่ที่มีศีลเสมอกัน เพราะการใช้ชีวิตคู่มันไม่ได้ใช้กัน 5 ปีนะ มันจะใช้กันไปไหน อย่างรุ่นพ่อรุ่นแม่เรา 30 40 ปี 50 ปี 60 ปีอย่างเงี้ย คิดให้ทุกคนไปคิดให้ตกผลึกเอาแล้วกันว่า ในเรื่องพวกนี้ให้ไปคิดกันเองเพราะว่ามันรูปแบบของแต่ละคนที่จะเลือก ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วให้ไปคิดเอา อันนี้ก็มาดูเรื่องของสุขภาพบ้างสุขภาพเนี่ย ก็มีพวกออฟฟิศซินโดรมอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหน้าอก ต่อมน้ำเหลือง กินน้ำน้อยก็ต้องระวังนะกินน้ำน้อยเดี๋ยวมันจะเป็นพวก ปัสสาวะโรคไตนิ่ว พวกนี้มันจะเป็นนะต้องระวังในระยะยาวมันจะเป็น ซึ่งเรื่องของความเครียดเนี่ยก็คือก็ไปทำกิจกรรมใครก็คือ ร้องเพลงฟังเพลงดูหนังเต้นรำอะไรว่าไปหรือออกกำลังกายก็ว่าไปแต่อีกอย่างคือถ้าไม่อยากออกไปไหนก็คือการนั่งสมาธิอยู่ในห้องตัวเองนั่นแหละ มันจะช่วยได้ แต่ถ้าใครบ้านใครมีห้องพระก็ไปนั่งห้องพระแต่บ้านใครที่อยู่คอนโดเนี่ยก็ ที่ห้องอ่ะก็นั่งที่ห้องจ้า แล้วก็มีเรื่องเตือนอีกเรื่องนึงคือการที่คุณ ไปดูหมอและผลปรากฏว่าหมอดูทักว่าคุณมีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะอันนี้ขอมีสติทุกคนนะแต่คนถูกทักนะทุกคนเลย จะตกใจเฮ้ย มีอย่างนี้เหรอเกิดเคราะห์เหรอวะ ไม่ต้องกลัวหรอก คุณไปวัดเถอะไปถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณ สองคือกลับไปไหว้พ่อแม่คุณอะ ไหว้พ่อแม่คุณหรือคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เด็กๆไปขอพรเขาแล้วก็ล้างเท้าเขาเอาน้ำล้างเท้าเขามาอาบสามคือผ้าถุงแม่คุณอะ ครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า พวกนี้อาจจะช่วย ปัดเป่าสิ่งไม่ดีคุณได้ด้วยนะ สี่ของใกล้ตัวพวกคนเลย สวดมนต์นั่งสมาธิ อันนี้ช่วยได้นะ แต่การทำเนี่ยต้องทำ สม่ำเสมอนะไม่ใช่ว่าทำวันสองวันแล้วจะช่วยนะ มันต้องทำสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะเขามันจะช่วยคุณได้ยามคุณที่เกิดปัญหาหรือเกิด ติดขัดอะไรเนี่ยช่วยได้แน่ๆแต่คุณต้องปฏิบัติดูแล้วคุณจะรู้ว่าช่วยได้มากน้อยแค่ไหนอาจจะนั่งมาสัก10-15 นาทีแล้วแต่คุณจะนั่งกัน อันนั้นก็ต้องลงไปทำดู อันนี้น้ำหมอพลก็สุดท้ายเนี่ยน้ำหมอมองว่าชีวิตอะคือการเดินทาง ถนนของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าทุกคนผ่านไปได้ชีวิตคุณก็แกร่งขึ้นอีกระดับหนึ่ง ล้มแล้วต้องลุกขึ้นสู้อย่าท้ออย่าถอยขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ จงยิ้มให้ตัวเองไม่ต้องรอยิ้มจากคนอื่นยิ้มของตัวคุณเองอ่ะจะเป็นการสร้างพลังงานบวกให้พวกคุณต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆได้ ถ้าไม่เชื่อคุณลองยิ้มให้ตัวเองทุกวันดิ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงกับตัวคุณเองอ่ะ ยิ้มมันทุกวัน มันต้องใช้เวลานะของพวกเนี้ยไม่ใช่ทำวันสองวันนะ คุณต้องยิ้มให้ตัวเองดู ในกระจกอะ แล้วก็น้ำหมอก็อยากฝากบอกกับทุกคนว่าจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามวันเวลาที่คุณแต่ละคนสะดวกจะทำให้เกิดปัญญามีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบตัวพวกคุณนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ก็ขอขอบคุณเลยนะคะที่เข้ามาชมคลิปกันขอบคุณค่ะ